ครับสวัสดีนะนะนะครับ เช้านี้เจอผมนักล่าแดนสตอนะครับ วันนี้ออกออกล่าตามเคยนะครับ ช่วงเช้าก่อนไปทำงานนะครับนะนะ ดูสภาพหมายครับนะนะ ร่องเล็กๆ ยาวๆนะครับ มาแบบนี้ผมชอบครับนะนะ ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้ครับ ผมจะใช้เหยื่อกบยางเซเวอร์รุ่นวิงโกนะครับ นะครับนะนะ ขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับ ไปรูสองใบตีน้ำกระจายครับนะนะ ดูนี่เลยนี่ครับตีน้ำกระจายแน่นอนนะครับนะครับ เรียกปลาได้สุดยอดแน่นอนนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ผมจะใช้คันสปินนะครับ ผมดูสภาพใหม่แล้วน่าจะใช้หยดน้ำยากครับนะนะ ดูครับ ถ้าใช้หยดน้ำเอ้าแน่นอนครับ หน้าแกะผู้ยาวๆนะครับนะนะ วันนี้ที่ใช้นะครับคัน Attacker นะครับ Z Tender นะครับนี่ครับ Attacker Z Tender นะครับนี่ครับ เวทสิบยี่สิบนะครับ ยาวหกฟุตหกนะครับนะนะ เดี๋ยวมาลองใช้สปินกันดูนะครับ นานๆจะใช้สักครั้งหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานเลยนะครับ ว่าจะมีกี่แต้มวันนี้นะครับนะนะ โอเคครับ let's go ไปเลย โอ้ยสวยครับนะลอยเลย สวย จอดครับนะนะไม้เดียวรู้เรื่องนะครับ ตัวใหญ่ครับนะนะนี่เลย เต็มคาราเบลเลยครับนะนะ เต็มคาราเบลครับตัวนี้ครับ บอกแล้วนะครับตอนเช้าๆนะครับนะนะมักจะมีอะไรดีเสมอครับดูครับ ไซส์สวยเลยนะครับนะนะไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ ครึ่งโลกว่านะครับนะประมาณ แปดขีดได้นะครับตัวนี้ นี่เลยครับ ว้าวจอดครับนะนะปับ คันแอตแทกเกอร์นะครับ งัดอย่างเดียวครับนะนะ ดูครับ ดูที่ปากครับกบยางเซเวอร์ รุ่นบิงโกนะครับนะนะนี่เลย เฮ้ยเหนื่อย ครับ ยางเซเวอร์รุ่นบิงโกคู่กับคันแอตแทกเกอร์ซัตเทนเดอร์นะครับ สุดยอดครับ ไม่เหลือนะนะ ไม่เหลือแต่ไม้เดียวนะนะโดนเลย นี่เต็มปากทุกตัวนะครับนะนะ ปากทุกตัวเลยครับ นี่เลย ครับผลงานเช้าๆนะครับ เช้าๆนะครับมักจะมีอะไรดีเสมอนะครับนี่ครับ โอ้ยเต็มปากเต็มคำนะครับนะ กบยางเซเบอร์นะครับรุ่นบิงโกนะครับขนาด สามจุดห้า เซนนะครับ น้ำหนักเจ็ดกรัมทำใบหรือสองใบนะครับตีน้ำกระจายด้วยครับ ไม้เดียวรู้เรื่องนะครับนะนะ กับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ คันแอตแทกเกอร์นะครับเซตเทนเดอร์นะครับนี่เลย นะครับเวทสิบยี่สิบนะครับ ยาวหกฟุตหกนะครับนะนะ นี่เลย นะครับโอ้ นานๆที่ได้ใช้สปินนะครับนะนะ มันเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับนะนะสุดยอดครับ ไม่เรียบร้อยครับ นะโอ้โห ตัวที่สองครับนะนะ ตัวที่สองของวันนี้เลยนะครับ หันกล้องก่อนนะครับนะนะนี่ครับ ไซส์โอ้ยไซส์กำลังดีนะครับตัวนี้ นะครับนะนะ กัดกบยางเซฟเวอร์รุ่นบิงโกนะครับ นะครับเข้าตะขอเดียวนะครับแต่ทะลุนะครับนะนะ ครับ วัดรอยทุกตัวนะครับ เช้าเช้ามักจะมีอะไรดีนะครับ ครับ กับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะครับ คัน Attacker นะครับครับ Attacker นะครับ เซตเทนเดอร์นะครับคันสปินนะครับ เวทสิบยี่สิบนะครับยาวหกหกฟุตหกนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกบยางเซฟเวอร์นะครับ จอดครับ